อีหยังละ
พอดีเมื่อกี้ถามผู้ใหญ่บ้านว่ามีไก่ไหมเขาบอกว่ามีอยู่โลละ 50 บาท
มี อีหยังไก่หยัง
ไก่บ้าน
ตัวละ50 บาทเอาเลยเอาเลยเอาเลย
โลละ 50เอากี่ตัว
เอากี่ตัวก็เอามาลด กี่ตัวว่ามาเลยให้เพื่อนต้มให้กินเลย
ไม่เอามาให้เราทำก็ได้หรือไง
บอกพี่บ๊อบไปแล้วนะว่าอะไรที่ว่าเอามา พวกเสื้อกันหนาวใหม่ๆอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
ก็บอกพี่บ๊อบหน่อยให้พี่บ๊อบไปดู พี่บ๊อบบอกพี่ดวงนะ ไอ้ของเล่นแล้วเสื้อผ้าใหม่ๆเอามา ให้พี่บ๊อบจัดการไงพี่ดวงเขาไม่มีเวลาดูแลหรอก
10 ตัวพอไหม
ฮะ
10 ตัว
เออ
แต่ว่าให้อาจารย์ทำใช่ไหม
เออใช่ใช่
เออ10 ตัวนะ
เออโอเค
ตัวละ50 บาท
โอเคตาม10 ตัวพอไหมพอเปล่า10 ตัว ฮะ ไก่10 ตัวพอไหม
เดี๋ยวให้พี่ว่าไปดูก่อนว่ามีไก่กี่ตัว เออมีเท่าไหร่ก็เอาแค่นั้นแหละ
เออเออ โลละหรือว่าตัวละ
โลละ50 บาท
อ๋อตัวหนึ่งมันสิได้จากโล
จะไม่รู้ล่ะ
เต้ไม่ได้จับมันเร็ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอา อินเวอร์เตอร์ของพี่แอดก็ได้แล้วก็
มีไหมล่ะ เอารถยนต์มาจอดตรง อินเวอร์เตอร์พี่แอดมีไหมมีอยู่
เอาแน่เอาแน่ตั้งเนี่ยภาพหน่อย
<laughs> สวยสวย เจ๋ง ถ่ายวิดีโอด้วยนะถ่ายวิดีโอด้วยนะนี่
เดี๋ยว เข้าใจเดี๋ยวของผมอ่ะ ผมมีป้ายไวนิลของผมอยู่ไอ้ของผมสหกรณ์อ่ะเอาหม้อเอาแก้วนะแล้วของเราทีมงานเขาที่เข้ามาแล้วก็ถ่ายแล้วผมที่ส่งรูปให้เขา
เออ เออเอามาถ่ายแล้วถ่ายรูป โอเคได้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 
เพราะมันเดี๋ยวเขาตรวจสอบสิ้นปีไง
ตามนั้น พี่เข้าใจพี่เข้าใจ
เดี๋ยวแม่ครัว แม่ครัวไหมละกอไหม
เออเดี๋ยวนะแม่ครัวอยู่นี่ เอาแม่ครัวลงมาก่อน เอาคนไปเข้าครัวให้เขาคนมะละกอเข้าครัว
ขนมไงแผนกขนมอ่ะ นู่นไงขโมยในป่านู่นข้างบนขนมอ่ะ เครื่องเขียนเครื่องเขียน เครื่องเขียนแล้วก็น้ำยาอะไรนะป๋าอยู่นั่นน่ะ
พี่เก็บภาพพี่เก็บภาพ
อันนี้บริจาคไหม
ตำบักฮุง มะละกอของเรา
เอาเข้าครัวเอาเข้าครัวเลย
ครัวของครัว ครัว ไม่เดี๋ยวดูก่อนครับว่าเขาจะเอาครัวไว้ตรงไหน ยังไม่รู้ว่าครัว
มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วถอยมาอีกแล้วหนึ่งคันค่ะ ถอยมาแล้วอีกหนึ่งคัน
นี่ครับ
เรียบร้อยแล้ว
มะละกอของ08
ยาวใหญ่ยาวใหญ่
สดๆมาจากสวน
มา
มาจากสวนปลาจีน
อุปกรณ์กากีมาอุปกรณ์กากี
หน่อยหน่อยพี่หน่อย
อีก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 ยังไม่ชนละอีก
ห้วยเจ้าสิส่วนข่อยบ่ ได้เรื่องเด้ เจ้าไม่ได้กลับบ้านเด้ ไม่ได้เมียบ้านน้ำบ่ข่อยเด้
นี่ออมสินครับนี่ขนม
เดี๋ยวไม่วางที่แหละ เดี๋ยวเขาสิจัดเองวางไว้เลย
ขนมขนมเอาไว้ไหนขนม
วางไว้เลย เดี๋ยวเขาจัดเอง
ฟุตบอลหวยเลย ฟุตบอลไม่ไหว
หนู เออ นั่นแหละ
มาม่าปลากระป๋อง
เอา แท็บเล็ต แท็บเล็ตอยู่ในรถไปเอามา เดี๋ยวเก็บภาพให้ เวลาทำงาน มาเก็บภาพฝั่งนี้บ้าง
นี่คืออะไร
เอาไหนทางไหน ทางไหน
โอ้ย อันนั้นคืออะไรอ่ะลูก
อันนี้คืออะไร
อ๋อมุ้งลวด
เดินไปบนกองเสื้อผ้า
เออกองเสื้อผ้าบนกองเสื้อผ้า
ฝั่งนี้
อันนี้บวกหัวท้ายหลุมบ้างท้ายหลุมบ้าง อันนี้เสื้อผ้าของเล่นครับ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เสื้อ
มุ้งลวดเอาไว้ ด้วยกันนั้นข้างบนนั้นมุ้งลวดอ่ะ ฮันเดข้างบนนั่นน่ะ
ขนมครับ
ขนมไปนั่นเลย อีอย่างอีกสู หนูเอาแกะออกที่ถ้าผ้าห่มเยอะนะ ผ้าห่มนะใช่หมดนะเนี่ยเอาผ้าห่มเทินขึ้นไป หนูเนี่ยผ้าห่มอันนี้ก็ของเองนั่นแหละเอาขึ้นไปโน่น เทินนั้นเทินของมันอ่ะสองกระสอบนั่นน่ะ เออนั่นแหละเออ
เขานี่
ซ่อนอันนั้นซ่อน
ช้อนบวงบวงบวง บวง
ขันหอดย่างอยากกินเด็กๆจะคอยมาเอากินได้ นุ่มมันจะเป้าไปนุ่มนะ
นมมันหนักเพื่อนว่า นมมันหนักมันในรถ
มาเป็นนมกับมาม่า
อีก
ใครแรงดีๆยกนม
สุภาพบุรุษ
สุภาพบุรุษแรงดีๆยกนมด้วย
ยกนม
มันอยู่หลังมาม่า
เครื่องตัดยาเครื่องตัดยา
น้องเอาไปข้างหลังเลยนะ อ้อมข้างหลังเลย มาม่าอ้อมข้างหลังเลย
ก็ไม่ลงหลังเลยนมข้างหลังไม่ใช่ยกไม่ได้แล้วก็ไม่ลง
แย่งกันมันแย่งกัน
หนักเด้อนมหนักเด้อ
เลยแย่งกันเพื่อนไม่ได้
อันนั้นนมผู้ใหญ่ เครื่องตัดหญ้ามาแล้วนั่นกล่องเปล่า ไข่ไปตอกแล้วเสียหมดเลยเหรอพี่ดวง
ฮะ
ไข่ตอกแล้วเสียหมดเลย ปลาลืมเอาของขึ้นรถอ่ะ
เอายางรถอ่ะ
ของเอ้ยของเอ้ยของเอ้ย ลงยางเดียวลงยางเดียวบ่เอาคืน
ไม่ดวงว่าจะขอโทรศัพท์ไปเปิด
นมนม
น้ำน้ำนมนมนม
ไข่ไข่ไข่
เน็ตเน็ตเน็ต
เน็ตเน็ตเน็ตตะข่าย
น้ำปลาครับน้ำปลา
น้ำปลาอยู่ข้างล่างโอ้น้ำปลาอยู่ข้างบนอยู่นั่นลังหนึ่งลังปลาอยู่ข้างบนเอามาเลยจ้า
ตะกร้อตะกร้องานสอยดาวหรืออะไรเนี่ย
น้ำปลามาจ้าน้ำปลามาจ้า บอกเลยว่าเยอะมากน้ำปลาไปต่อ
มันลุกบ่ได้มันขึ้นไปแล้วก็ได้
เพลงได้ป่ะ
พอยังจ้าช่างภาพ
ยังแบบหนึ่งกินหัวมึงเด้
ลุงเต็มใจยังจ้า ยังก็รับมันก็ได้สงสัยเออ ตา ตา โอ้ยหนักเนาะ ปลาตาหน่อไม้ได้ด้วยนะใช่ขึ้นรถเราไหม บ้านละขวด ขึ้นรถเราไหมมากี่คน
อันนี้กระเป๋านักเรียนอยู่ไหน
กระเป๋ามา10 ใบ
กระเป๋าอะไร กระเป๋าอะไร
โซลาร์เซลล์ไว้แยกไว้ก่อนก็ได้ค่ะโซลาร์เซลล์อ่ะ
ไว้ทางนี้เหรอ
นี่นี่นี่ นี่นะ ลงเดี๋ยวเขาลงโซเชียลอ่ะ โอ้พี่นี่ไม่เห็นมีรูปเลยมีแต่วิดีโอ
นี่เองรู้ได้ไงอะพี่ พี่ถ่ายรูปด้วยนะนี่ เอามาหันมา เออนั่นแหละ
โซลาร์เซลล์อยู่ไหนเมื่อกี้
โซล่าเซลล์อยู่โน่นเออ
เออไอ้นุ่นเขาไปต่อแล้ว
เราได้เตรียมไฟมาไหมเนี่ย ตรงนี้เหรอนะ ไฟอ่ะไม่มีมืดแท้เลยมีแต่ไฟฉาย
เดี๋ยวข้างบนน่ะลงไม่ได้อ่ะเขาปิดทาง ว้าวุ่นเลย รับหน่อย โอ้
โอ้ยกับพวกเราผู้หักเลยเนาะ
เอาไม่ได้ยิงไม่ได้ยิง เริ่มมันโดนถอย เดี๋ยวข้อขา ก้อนเตียงอย่าง
เ
บอกแล้วว่าเอามาใช้2 ปีอะ เอาที่โรงเรียนใช้ได้2 ปีอะ ยัง เหลือคันของไอ้โอ๊กอีกอะ
ขอยืมไปตากแดดก่อนนะครับ
ของหนูยังไม่นี่ใช่ไหม ไม่ของหนูยังไม่นี่ใช่ไหม ไอ้ยังไม่เอาลงใช่ไหมรถ
ใส่
อ๋อโอเค เอาไปตากแดดเลย
น้ำมันหมู
น้ำมันหมู
เดี๋ยวผมจะไปทำกับข้าว โอ้แดดมาถึงเวลาอยู่ดีว่ะ
มีครบทุกอย่าง เราก็นึกว่าเราจะหาของไม่ครบนะเนี่ย
บอกฉันทำความสะอาดฉันก็จัดมาครบเนาะ
เห็นไหมครบทุกอย่างจนได้ เห็นเงียบๆไปอาทิตย์สุดท้ายอ่ะครูที่สุดท้ายเตรียมของได้หมดเลย
ขนได้เดียว
ลังไหลมาเลย
แล้วพี่ดวงไอ้ก็ขนได้เดี๋ยวมันอาบได้จนเต็มแล้ว
ไปยกโต๊ะมาทีเนี้ย ไปยกโต๊ะมา
เอาโซลาร์เซลล์ไปเก็บแสงอาทิตย์ก่อน เอาของเราไป
พี่ชัยพี่ชัยหันมา
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเปิดใช้คืนนี้
อ่ะของเพียบเลย ฮะ ถ่ายแล้วต้องเอาหล่อใช่ไหม
เดี๋ยวความมอบเสร็จก็เก็บเข้ากล่องแล้วเดี๋ยวโดนแจก แต่พระอาจารย์เอากล่องไว้ให้